อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน มีดหมอมหาปราบ 8 ทิศ รุ่นแรก หลวงพ่อวิชาธนลาโภ หรือว่าหลวงรวย วัดเขาวงหนองม่วงจังหวัดลพบุรี คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกเราได้แจ้งไปทางคลิปเปิดสั่งจองแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดของมีดหมอกันนะครับ พุทธคุณของมีดหมอ มีดหมอเป็นเครื่องรางของขลังและเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอด เพราะใช้ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ล้างอาถรรพ์กำบังศัตรู ใช้ทำน้ำมนต์ ขับไล่พูดผีปีศาจ ผีร้าย ผีเกเร ไม่กล้าเข้าใกล้ ป้องกันอสรพิษ เคี่ยวงานได้เป็นอย่างดี เรียกว่าใช้ได้สารพัดสรรพคุณ ยังมีอานุภาพพุทธคุณทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี รวมทั้งสามารถเสริมสร้างอำนาจวาสนาบารมี และเป็นมหามงคลแก่ผู้ที่มีไว้บูชา ความยาวรวมนะครับ อยู่ที่ 5 นิ้ว ด้ามและฝักเนี่ยก็ทำจากไม้มะค่าแต้ เป็นไม้มงคล เดี๋ยวเราจะมาดูทีละส่วนกัน อันนี้จะเป็นส่วนของฝัก ทำจากไม้มะค่าแต้นะครับ สวยงามแบบนี้ อันนี้ส่วนที่เป็นฝัก เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นใบมีดกัน ส่วนที่เป็นด้ามก็เป็นด้ามไม้มะค่าแต้เหมือนกันนะครับ เป็นด้ามไม้มะค่าแต้ ส่วนของใบมีดเนี่ยทำจากเหล็ก ด้านนี้จะมีตอกคำว่าหลวงพ่อวิชาธนลาโภ แล้วก็มีตอกเลขโค้ดไทยไว้ เป็นเลขโค้ดไทยนะครับ สร้างแค่ 29 เล่ม ขนาดใบมีด 2.5 นิ้วนะ29 เล่ม ถ้าใบมีด 5 นิ้วนี่ไม่ได้จองมานะครับ อันนั้นสร้าง 30 เล่ม สร้างน้อยนะครับ ขนาดใบมีด 2.5 นิ้วแค่ 29 เล่ม จะตอกตั้งแต่เลข 1 จนถึงเลข 29 จะมีเลขโค้ดกำกับทุกเล่ม เดี๋ยวดูอีกด้านนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะตอกเป็นนะโมพุทธายะ ตอกนะโมพุทธายะนะครับคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์ มีดหมอ ขนาดพกพาได้สะดวกนะครับ สวยงาม ทั้งด้ามและฝัก เราเปิดให้บูชาอยู่ที่เล่มละ800 บาท เล่มละ800 บาท ขนาด 2.5 นิ้วสำหรับใบมีดแต่ถ้ารวม ความยาวรวมทั้งหมดจะอยู่ที่5 นิ้ว เล่มละ800 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางถ้าใครไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางก็สามารถที่จะโอนก่อนได้ แล้วแต่คนสะดวกนะครับ มีดหมอมหาปราบ8ทิศ รุ่นแรกหลวงพ่อวิชาธนลาโภ ท่านก็เป็นศิษย์มาทางสายหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่แล้วก็หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก เขานำรายได้ไปพัฒนาวัด เขาวงหนองม่วงนะครับ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ